กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องชุติเดชโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหา อย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตาม กดไลค์ และกดรูปกระดิ่งข้างล่างคลิปนี้ให้ด้วยนะครับ เพื่อรับความเป็นสิริมงคล ความร่ำรวย ความโชคดี มีโชคลาภให้กับท่านและคนที่ท่านรักครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องชุติเดชโหราศาสตร์ ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆ ในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ
การพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวลัคนาราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบห้า มกราคม โดยประมาณครับ ชาวลัคนาราศีธนูครับ มีดาวพฤหัสบดีนะครับ เป็นดาวเจ้าเรือนตนุหรือดาววาสนานะครับ ตลอดเดือนนี้ก็ยังราชาโชคก็จริงครับ แต่จรถอยหลังนะครับ โคจรด้วยความเร็วที่ช้ากว่าอัตราโลกแค่นั้นนะครับ ไปข้างหน้านะครับ เพียงแต่ช่วงนี้อาจจะอึดอัดใจนะครับ เหน็ดเหนื่อยล่าช้า บางท่านก็มีเกณฑ์ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเดิมๆเก่าๆครับ ได้คิดวางแผนแก้ไขปัญหา อยู่ที่เรือนปุตตะก็หมายถึงว่าอาจจะคิดทบทวนเรื่องเก่าๆเดิมๆครับ ท่านใดที่มีครอบครัวมีบุตรหลานช่วงนี้อาจจะคิดมากนิดนึงนะครับ เรื่องของค่าใช้จ่ายหรือว่าการเลี้ยงดูบุตรหลานบริวารลูกน้องของท่านนะครับ หรือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ ลองเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ วางแผนใช้ชีวิตไปข้างหน้าครับ เดี๋ยวดาวย้ายละครั้งอีกครั้งแล้วคุณก็จะไปข้างหน้าแล้วนะครับ วาสนาราชาโชคก็หมายถึงภาพรวมเนี่ยการใช้ชีวิตในบ้านเนี่ยยังมีคนช่วยเหลือดีครับ แล้วก็ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุด้วยนะครับ ก็เรียกว่าการสนับสนุนช่วยเหลือเรื่องของดวงสมพงษ์นะครับ การประกอบกิจงานกันใดใช้บ้านหรือว่าในครอบครัวเครือญาติช่วงนี้ส่งเสริมคุณดีครับเรื่องของธุรกิจนะครับ ดาวพระอาทิตย์ครับช่วงวันที่ สิบแปด ตุลาคมจนถึงสิ้นเดือนนะครับ มาอ่อนกำลังนะครับเป็นนิดอยู่ที่เรือนลาภะครับ ช่วงนี้ก็ต้องเตือนชาวลัคนาราศีธนูครับ เรื่องของการเดินทางไกลก็ต้องระมัดระวังนะครับเขาเรียกว่ามีดวงขัดลาภอยู่ บางครั้งอาจไม่ค่อยสำเร็จผลนะครับ การติดต่อประสานงานทางไกลนะครับ หรือว่าท่านใดที่มีครอบครัวมีผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในบ้านเนี่ยก็ต้องใส่ใจท่านให้ดีครับ มีเกณฑ์ที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายได้นะครับ ดูแลกันให้ดีครับ โดยทั้งนี้มีดาวพระจันทร์นะครับ เป็นดาวจุลมรณะ เรามาดูช่วงวันสำคัญที่ต้องโฟกัสแล้วก็ตักเตือนกันนะครับ ช่วง สิบถึงสิบสอง ครับ ก็ชัดเจนครับ ชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ถ้าช่วงนี้เดินทางไกลติดต่อประสานงานทางไกลเตรียมการให้ดีครับ อาจจะไม่เข้าใจกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือไม่ค่อยสำเร็จผลตามเป้าหมายนะครับ มีผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านใส่ใจท่านให้มากนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคมครับช่วงนี้ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูนะครับดูแลเช็คตัวเองครับสุขภาพร่างกายครับเรื่องของ การเดินเท้าระมัดระวังพื้นลื่นพื้นถลายนะครับหรือว่าการเดินทางไกลถ้าเลื่อนได้ก็เลื่อนนะครับในช่วงเวลานี้นะครับ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ครับเรื่องของการสังคมครับช่วงนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงครับอาจจะมีรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับการสังคมหรือว่าการติดต่อสื่อสารกัน พูดคุยก็แล้วแต่ขอให้คุณระมัดระวัง คำพูดการดีลงานนะครับถ้าเป็นการเจรจางานสำคัญ โดยเฉพาะเรื่องของการเงินหรือว่าบุคคลก็ต้อง เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับอาจจะมีปัญหาภายหลังได้นะครับการค้ำประกันอาจจะมีปัญหาได้มากนะครับรู้ดวงก่อนก็ย่อมดีกว่าครับ ดวงการงาน ชาวลัคนาราศีธนูครับ มีดาวพระพุธครับเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะนะครับเรื่องของการงานอาชีพแล้วก็หน้าที่ครับ ก็ยังคงต่อเนื่องจากช่วงเดือนที่แล้วนะครับการงาน ดาวพระพุธครองตำแหน่งเกษตรแล้วก็มหาอุดด้วยนะครับถือว่า วาสนาโดดเด่นเรื่องของหน้าที่การงานเป็นที่สุด ในสิบสองราศีด้วยนะครับวันที่หนึ่งถึงสิบสี่ กิจงานการใดก็แล้วแต่มีแต่จะราบรื่นสำเร็จมีความก้าวหน้าสูงมากนะครับ ท่านใดทำงานบริษัทงานองค์กรช่วงนี้ก็ทำงานให้เต็มที่ เสนอผลงานโปรเจกต์โครงการต่างๆมีแต่จะผ่านนะครับแล้วยัง มีผลงานที่โดดเด่นมีเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสูงมากนะครับในสิบสองราศีเลยนะครับ ท่านใดทำมาค้าขายนะครับช่วงต้นเดือนครับหนึ่งถึงสิบสี่ เจรจาค้าคล่องหยิบจับเงินก้อนก็ช่วงนี้นะครับเปิดกิจการร้านค้ารอให้เต็มที่เลยนะครับ ต่อมาครับช่วงวันที่สิบห้าตุลาคมนะครับจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับดาวพระพุธเจริญการงานคุณจะย้ายราศีแล้วนะครับมาอยู่ที่เรือนลาภะนะครับถือว่าตำแหน่งดีครับเฉพาะคุณที่เรียกว่าดวงอุดมเกณฑ์ด้วยนะครับเกณฑ์อุดมสมบูรณ์หน้าที่การงานก็ยังคงดีต่อเนื่องนะครับอาจจะหย่อนกำลังกว่าช่วงต้นเดือนนิดนึงนะครับแต่ถือว่าเป็นดาวที่ให้คุณสูงอยู่นะครับ ไปสถิตอยู่ที่เรือนลาภะก็ชัดเจนครับมักมี รายได้พิเศษหรือผลตอบแทนพิเศษ จากการทำงานของคุณปกตินั่นแหละครับท่านใดทำงานบริษัทองค์กรมีเกณฑ์ได้รับสิทธิพิเศษผลประโยชน์หรือว่าโบนัสคอมมิชชั่นหรือว่าของกำนัลสินน้ำใจก็มีโอกาสครับ ท่านใดทำมาค้าขายโดยรวมก็ถือว่าดีแต่ต่อเนื่องครับ ลาภะในที่นี้จะหมายถึงคำสั่งซื้อใหญ่ๆนะครับ จากลูกค้ารายใหญ่ลูกค้าประจำของคุณนั่นแหละครับถือว่าค้าขายดีมีกำไรแน่นอนครับตลอดเดือนนี้เลยนะครับ สภาพแวดล้อมในที่ทำงานครับ ดาวพระราหูช่วงนี้วันที่ หนึ่งถึงสิบหกครับดาวพระราหูยังเป็นดาวที่ให้คุณนะครับการสังคมของชาวลัคนาราศีธนู มีเพื่อนร่วมงานที่สนับสนุนคุณดีนะครับโดยเฉพาะ เพื่อนร่วมงานที่อายุน้อยกว่าหรือว่าลูกน้องบริวารช่วยเหลืองานคุณดีครับ ต่อมาครับวันที่สิบเจ็ดตุลาคมจนถึงสิ้นเดือนครับ ดาวพระราหูย้ายมาอยู่เรือนพันธุช่วงนี้คุณก็ มีเกณฑ์โอกาสได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเหมือนกันนะครับ ในหน้าที่การงาน งานบริษัทองค์กรก็มีโอกาสได้ โยกย้ายถ่ายเทเรื่องของหน้าที่การงานแล้วทำให้คุณรู้จักคนมากขึ้น ส่งเสริมหน้าที่การงานเรื่องของเพื่อนร่วมงานหรือว่าการสังคมเนี่ยทำให้งานคุณ มีโอกาสขยับขยายได้เลยนะครับ ถ้าในประกอบการค้าขายก็นับจากวันที่ สิบแปด ตุลาคมเป็นต้นไปถือว่าวาสนาดวงเปิดแล้วนะครับ เรื่องของการจิบจับขยับขยายธุรกิจร้านค้าของคุณถือว่ามีโอกาสสูงแล้วนะครับ ทั้งนี้ครับดาวพระอังคารครับเจริญปุตตะแล้วก็เจริญวินาศด้วยวันที่ สาม ตุลาคมจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับ จะย้ายมาอ่อนกำลังนะครับอยู่ที่เรือนลาภะแต่เป็นประนะครับช่วงนี้ก็มองว่า เรื่องของหน้าที่การงานถ้า ถ้าทำงานบริษัทองค์กรก็แนะนำว่าพยายามทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมไว้นะครับ เพราะว่า ถ้าเด่นอยู่คนเดียวมีเกณฑ์ที่จะถูกแย่งซีนผลงานก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นประเช่นนี้มีโอกาสถูกแย่งความดีความชอบไปได้นะครับ ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมไว้นะครับ ส่วนท่านใดที่ทำมาค้าขายก็โดยรวมถือว่าไม่น่าเป็นห่วงครับ ถือว่าค้าขายดีมีกำไรแล้วก็ได้เรื่องของ โชคลาภทางด้านการงานเป็น ยอดขายนะครับ เป็น คำสั่งซื้อใหญ่อยู่แล้ว ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ โดยในเดือนตุลาคมนี้ครับ หากชาวลัคนาราศีธนูต้องการเสริมดวงทางด้านการงานครับ ควรไปกราบสักการะขอพร จากพระพุทธรูปปางอุ้มบาทครับ ทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย สิบเจ็ด บาท เลขกำลังของดาวพระพุธครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศใต้ครับ ดวงการเงิน ชาวลัคนาราศีธนูครับ คุณมีดาวพระเสาร์ครับ เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ เรื่องของการเงินรายได้และก็ทรัพย์สินครับ ตลอดเดือนนี้ก็ยังครองตำแหน่งเกษตราธิบดีก็จริงครับ แต่จรถอยหลังนะครับ ช่วงนี้ก็มองว่าการเงินอาจจะ ตึงเครียดนิดนึงครับ แต่ถามว่าได้ไหมก็ได้แน่นอนครับรายได้เข้ามาต่อเนื่องแล้วครับ เพียงแต่ต้องใช้เวลานะครับ ต้องใช้ความอดทน เพราะเป็นดาวพระเสาร์นะครับ จรถอยหลังเช่นนี้ ถ้าใดประกอบธุรกิจการค้าขายก็ แนะนำว่าพยายามขายเป็นเงินสดนะครับ ถ้าขายเป็นเงินเชื่อมันจะทำให้เราเหน็ดเหนื่อยใจครับ รอได้ก็จริงแต่ต้องต้องรอครับ จะมีผลต่อสภาพคล่องในระยะยาวได้ ทำให้เราตึงเครียดวิตกจริตได้นะครับ เป็นดาวพระเสาร์เช่นนี้ได้แน่แต่ได้ช้านะครับ ก็ต้องดูแลเรื่องของรับจ่ายธุรกิจอีกครั้งนะครับ สภาพคล่องดาวพระศุกร์ช่วงนี้ ภาพรวมตลอดทั้งเดือนครับ ถือว่า อยู่ที่เรือนสุภาพคุณบริหารจัดการได้นะครับ เรื่องของกระแสเงินสดสภาพคล่อง การเงินส่วนบุคคลก็ดีนะครับ ก็ต้องดูรายรับรายจ่ายอีกครั้งนะครับ ถือว่าคุณบริหารจัดการได้ดีครับ ดาวพระศุกร์ก็ถือว่าตำแหน่งให้คุณอยู่แล้วก็ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงครับ ช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ครับ ดาวจุลมรณะมาอยู่ที่เรือนการเงินด้วยนะครับ ถ้าท่านใดเดินทางช่วงนี้มักจะมีรายจ่ายเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับ การดูแลสุขภาพตัวเองหรือว่ายวดยานพาหนะอาจจะมีเกณฑ์ต้องซ่อมต้องแซมได้นะครับเดินทางช่วงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องสุขภาพก็ต้องดูแลใส่ใจตัวเองครับ การเดินเท้าพื้นลื่นพื้นไถลอาจจะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุแล้วต้องมีรายจ่ายพบแพทย์พบหมออีกครั้งรู้ดวงก่อนก็ต้องวางแผนให้ได้นะครับ หรือว่ามองเรื่องของการทำงานอุบัติเหตุทางการเงินก็ต้องระมัดระวังครับทำมาค้าขายในช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม เดี๋ยวเช็คดูให้ดีนะครับเรื่องของ การเงินอาจจะมีส่วนตกหล่นหรือว่า ส่วนลดไหลได้นะครับ แต่ภาพรวมถือว่าการเงินได้แน่นอนแต่ช้าแล้วก็บริหารจัดการทรัพย์สินกระแสเงินสดของคุณก็ทำได้ดีอยู่วางแผนให้ดีมีโอกาสนะครับมีเงินเหลือกินเหลือเก็บได้อยู่แล้วนะครับ โดยในเดือนตุลาคมนี้ครับหากชาวลัคนาราศีธนูต้องการเสริมดวงทางด้านการเงินครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางนาคปรกครับทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้ายสิบบาทเลขกำลังของดาวพระเสาร์ครับเมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศ ตะวันตกเฉียงใต้ครับ ดวงความรัก ชาวลัคนาราศีธนูครับมีดาวพระพุธครับเป็นดาวช่วงปัตตนินะครับคู่ครองคนรัก ในวันที่หนึ่งถึงสิบสี่ตุลาคมนะครับดาวถือว่าให้คุณสูงนะครับท่านไหนที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนรักอยู่แล้ว ความรักถือว่าดีมากๆนะครับส่งเสริมทุกด้านเลยนะครับเรื่องของวาสนาโดยเฉพาะเรื่องของการงานนะครับใครประกอบอาชีพธุรกิจทำมาค้าขายร่วมกันกับ แฟนคนรักทุกวันนี้ถือว่าส่งเสริมสมพงษ์กันดีมากนะครับ จิบจับเงินก้อนทำมาค้าขึ้นมากนะครับหรือว่าภาพรวมในครอบครัวก็ถือว่า ดวงส่งเสริมกันดีครับความรักช่วงนี้ส่งเสริมหน้าที่การงานกันดีนะครับ ต่อมาช่วงที่ สิบห้า ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับดาวพระพุธย้ายราศี ยกเข้ามาสถิตอยู่ที่ลาภะยังคงดีครับดวงชะตาของแฟนคุณยังส่งเสริมคุณนะครับเรื่องของภาพรวมคนในครอบครัวนะครับให้มีความรักใคร่ สมัครสมานสามัคคีกันและยังส่งเสริมดวงโชคลาภให้กับคุณด้วยนะครับ ส่วนผู้ที่ยังโสดครับชาวธนูครับ ดาวรักใหม่นะครับ มีการย้ายราศีนะครับแล้วก็ดาวพระศุกร์ถือว่าเป็นดาวที่ให้คุณอยู่ช่วงนี้ชาวธนูจะมีเสน่ห์มากนะครับท่านใดที่ยังโสดนะครับ ช่วงที่ หนึ่งถึงสอง ถ้าเข้ามาช่วงนี้ พูดคุยกันได้นะครับมีเกณฑ์เข้ามาเข้ามาแล้วดวงชะตาส่งเสริมกันดีนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการงานครับ แต่นับจากวันที่ สาม ตุลาคมนะครับจนถึง สิบสี่ พฤศจิกายนเลยนะครับถ้ามีคนมาถูกใจคุณมาขอคุยด้วยมาจีบคุณในช่วง สาม ตุลาคมต้นไปยังไงซะก็ต้องดูใจกันยาวๆนะครับดาวอ่อนกำลังเป็นประเช่นนี้ดาวแห่งรักใหม่เนี่ยหมายถึงว่ามีเกณฑ์ที่เขาจะ ไม่ต่อเนื่องครับคำว่าประปรายอาจจะหมายถึงว่าอาจจะมีแฟนอยู่แล้วครับหรือว่ายังไม่เลิกกันระมัดระวังนิดนึงครับถ้าเป็นการพบรักทางไกลออนไลน์ ถ้าพูดเรื่องของการเงินต้องเตือนตัวเองครับอาจจะเสี่ยงถูกหลอกหรือว่าถูกโกงเงินได้นะครับ โดยในเดือนตุลาคมนี้ครับหากชาวลัคนาราศีธนูต้องการเสริมดวงทางด้านความรักครับ ควรไปกราบสักการะขอพร จากพระพุทธรูปปางอุ้มบาทครับทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้ายสิบเจ็ดบาทเลขกำลังของดาวพระพุธครับเมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศใต้ครับ
ก่อนเข้าสู่ช่วงดวงโชคลาภกระผมขอเป็นสะพานบุญ ขอเชิญชวนกัลยาณมิตรผู้มีบุญสัมพันธ์ทุกท่านร่วมทำบุญวัดป่าเขาน้อยจังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมบุญเจ้าภาพติดลายม้าต่างไหมหน้าบันและรอบพระอุโบสถตามกำลังศรัทธาและกำลังทรัพย์ของทุกท่าน เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไปครับ รายละเอียดติดตามได้ที่เพจวัดป่าเขาน้อยจังหวัดเพชรบูรณ์ครับและ กระผมขอกราบอนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรทุกท่านในครั้งนี้ครับ
ดวงโชคลาภ ชาวลัคนาราศีธนูครับ คุณมีดาว พระอังคารนะครับเป็นดาวโชคเรือนปุตตาครับโชคลาภที่ได้รับจากตนเองโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ ช่วงที่หนึ่งถึงสองตุลาคมครับดาวพระอังคารสถิตอยู่ที่เรือนกัมมะเป็นมหาจักรครับ ช่วงนี้เลขนำโชคหรือเลขเสริมดวงของคุณ ก็คือเลขเกี่ยวกับหน้าที่การงานของคุณครับเลขประจำตัวในที่ทำงาน เลข ตำแหน่งงานเลขเกี่ยวกับการประกอบอาชีพของคุณนะครับ หรือเลขสี่ครับ ต่อมาช่วงวันที่สามตุลาคมจนถึงสิ้นเดือนครับดาวพระอังคารย้ายราศียกเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนลาภะครับ ช่วงนี้เลขนำโชคของคุณก็คือเลข เกี่ยวกับ หน้าที่การงานของคุณนั่นแหละครับเลขเกี่ยวกับ ลำดับการแข่งขันการสอบของคุณก็ได้หรือว่าเลข ท้ายเบอร์โทรเพื่อนสนิทของคุณนะครับ หรือเลขหกครับ ส่วนดาวที่ให้คุณทางด้านโชควาสนานะครับใน เดือนตุลาคมครับช่วงวันที่หนึ่งถึงสองตุลาคมครับดาวเด่น ดาวพระพุธหรือเลขสี่ดาวรองดาวพระอาทิตย์หรือเลขหนึ่งครับ ต่อมาช่วงวันที่สิบห้าถึงสิบเจ็ดตุลาคมครับดาวเด่นดาวพระอาทิตย์หรือเลขหนึ่งดาวรองดาวพระเกตหรือเลขเก้าครับ โดยในเดือนตุลาคมนี้ครับหากชาวลัคนาราศีธนูต้องการเสริมดวงทางด้านโชคลาภครับ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสองตุลาคมครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางอุ้มบาทครับทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้ายสิบเจ็ดบาทเลขกำลังของดาวพระพุธครับเมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศใต้ครับ และการทำบุญเสริมดวงด้านโชคลาภในช่วงวันที่ สามถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมครับควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางรำพึงครับทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้ายยี่สิบเอ็ดบาทเลขกำลังของดาวพระศุกร์ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ
ท้ายคลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเทอญ ขอบพระคุณครับ